แกงมะละกอ ใส่ชะอมใส่หมูสับนะคะ อร่อยซะงั้น นี่ค่ะ กินมะละกอ ต้มล้างลำไส้หน่อย อร่อยนะคะ หอมชะอม อืม เดี๋ยวยายน้องจะให้ดู พี่สาวยายน้องเขาแกงนะคะเพื่อน แกง ฟักทอง ใส่หมู สูตรบ้านๆ ใส่ปลาเค็ม เนี่ยค่ะ พิสูจน์ให้เห็นว่า แกงเรากินเอง เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่นะคะ อร่อย ปลาเค็มก็อร่อยค่ะ ลงไปน้ำแกงนัวอีกนะคะเพื่อนจ๋า การทำกับข้าว อร่อยถูกใจเรา เพราะเราทำเองกินเอง ทำจริงกินจริง และอร่อยจริง ปรุงตามใจเรานะคะ กินผักต้มเยอะๆ ลำไส้จะได้สะอาด แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ผักที่บ้านเรามี ผักพื้นบ้านมะละกอ ชะอม โปรตีนก็เอาจากหมู นี่ นัวดีค่ะ แกงมะละกอ แกงมะละกอ แกงแบบนี้น้ำนัว ยายน้องเอากางเกงยีนตัวนี้มาใส่ หลวมเยอะเลยค่ะ จากเมื่อก่อนใส่แทบจะไม่ได้ เน้นนะคะ เน้น เน้นอาหารเป็นผัก และโปรตีน ทำให้สุขภาพเราดี ท้องเรายุบ ถามว่า ยายน้องก็ อยากกินของหวานอยากกินนู่นกินนี่ตามใจตัวเองนะคะแต่ทีนี้ว่า พอมันตามใจตัวเองมากๆแล้ว น้ำหนักเราขึ้นไวเพราะว่าเราสูงวัย พอไม่ตามใจตัวเอง มันนึกถึงว่าวันนี้จะต้องกินอะไรแบบไหน ได้ผลเฉยเลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่ ผู้สูงอายุ ต้องกินอาหารรสจืด บางทีก็จืดได้บางทีก็ไม่จืดนะคะเพราะว่ายายน้องติดอาหารรสจัด ก็มีบ้างจืดบ้างจัดบ้างเป็นธรรมดา แต่พอรู้ตัวว่าต้อง ต้องเบรกแล้วนะอะไรเงี้ยยายน้องก็จะกินอาหารประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อนๆขาปังๆเลิฟๆนะคะทุกคน